ภารกิจสำคัญก็คือการดูแลสุขภาพเด็กและเยาวชนนะคะนั่นก็รวมไปถึงการกำหนดอายุขั้นต่ำสำหรับคนที่จะซื้อบุหรี่ด้วยกำหนดเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดคนที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี ห้ามซื้อบุหรี่เมื่อวานนี้ที่มีการประชุมครม.ค่ะผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพันเอกอภิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์นะคะบอกว่าที่ประชุมได้เห็นชอบร่างพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบซึ่งเป็นการรวมเอาพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบของพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้ากับพรบคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวมสองฉบับนี้เข้าไว้ด้วยกันแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมเรื่องนิยามของคำว่าผลิตภัณฑ์ยาสูบนะคะว่าต้องครอบคลุมถึงผลิตภัณฑ์ที่มีสารนิโคตินเป็นส่วนประกอบกับผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่อย่างเช่นปลากุบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มคำนิยามด้านการสื่อสารการตลาดให้ครอบคลุมเรื่องการส่งเสริมการขายด้วยค่ะ
ครับส่วนหลักเกณฑ์การซื้อนะครับก็กำหนดอายุขั้นต่ำนะครับของคนที่จะซื้อบุหรี่นะครับก็เพิ่มจาก สิบแปด ปีเนี่ยเพิ่มเป็น ยี่สิบ ปี รวมถึงเพิ่มข้อกำหนดนะครับการห้ามขายด้วยวิธีการต่างๆนะครับทั้งการจูงใจนะครับการเชิญชวนให้เข้าถึงง่ายรวมทั้งยังห้ามแจกจ่ายให้ทดลองด้วยห้ามขายผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับในสถานที่ซึ่งง่ายต่อการเข้าถึงของเด็กและเยาวชนห้ามโฆษณาและสื่อสารการตลาดนะครับทั้งการแสดงชื่อแสดงเครื่องหมายสัญลักษณ์ทั้งในสื่อสิ่งพิมพ์โทรทัศน์ภาพยนตร์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ห้ามมีการโฆษณาแฝงรวมถึงโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่เลียนแบบผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับทั้งนี้เองก็เพื่อเป็นการยกระดับนะครับการคุ้มครองสุขภาพอนามัยของประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและก็เยาวชนส่วนทางนายกรัฐมนตรีเองนะครับก็สั่งการให้ที่ประชุมนะครับกำหนดเขตปลอดบุหรี่เพิ่มเติมแล้วก็เน้นการลดจำนวนผู้สูบบุหรี่ป้องกันผู้เสพรายใหม่นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและก็เยาวชนครับ